ดวงปี สองพันยี่สิบหก พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ราศีเมถุน ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ถึง ยี่สิบ มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบหก คือปีที่คนราศีเมถุนจะเริ่มเข้าใจตัวเองในมิติที่ลึกขึ้น ไม่ใช่แค่รู้ว่าคิดอะไร แต่เริ่มรู้ว่าควรคิดอะไร และควรหยุดคิดตรงไหน เมถุนเป็นราศีของความคิด การสื่อสาร และความคล่องตัว แต่ปีนี้ไม่ใช่ปีของความเร็ว เป็นปีของการคัดกรอง คัดกรองคน คัดกรองงาน และคัดกรองความคิดของตัวเอง ภาพรวมทั้งปี ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ชีวิตของเมถุนจะเหมือนการเดินอยู่ในทางแยกหลายสาย แต่ไม่ใช่ทางแยกที่น่ากลัว เป็นทางแยกที่บอกคุณว่า ถึงเวลาต้องเลือกแล้ว สิ่งที่เคยทำได้หลายอย่างพร้อมกัน จะเริ่มทำไม่ได้เหมือนเดิม ไม่ใช่เพราะคุณเก่งน้อยลง แต่เพราะพลังของปีนี้ต้องการให้คุณโฟกัสมากขึ้น ถ้าคุณพยายามแบกทุกอย่าง คุณจะเหนื่อย แต่ถ้าคุณเลือกถูก ชีวิตจะเบาขึ้นอย่างชัดเจน ครึ่งปีแรก มกราคมถึงมิถุนายน ครึ่งปีแรกคือช่วงของการจัดระเบียบชีวิต การงาน งานในช่วงนี้จะยังไม่พุ่งแรงทันที แต่จะค่อยๆ เปลี่ยนโครงสร้าง เมถุนหลายคนจะเริ่มตั้งคำถามกับงานที่ทำอยู่ นี่ใช่ทางของเราจริงหรือไม่ หรือแค่ทำเพราะทำได้ ใครที่ทำงานสายสื่อสาร การขาย การตลาด การสอน หรืออาชีพที่ต้องใช้สมองและการพูด จะรู้สึกว่าต้องพัฒนาตัวเองเพิ่ม ไม่อย่างนั้นจะเริ่มตามโลกไม่ทัน อย่าเร่งเปลี่ยนงานในช่วงต้นปี แต่ให้เก็บข้อมูล ดูจังหวะ ดูโอกาส ครึ่งปีแรกเหมาะกับการวางแผนมากกว่าการกระโดดตัดสินใจ การเงิน เงินในครึ่งปีแรกมาแบบเรื่อยๆ แต่มีรายจ่ายจุกจิกเยอะ เงินมักจะหมดไปกับการเรียนรู้ การเดินทาง หรือเรื่องของครอบครัว คำเตือนสำคัญคือ อย่าฟุ่มเฟือยกับสิ่งที่แค่ทำให้รู้สึกดีชั่วคราว เพราะปลายปีจะมีเรื่องใหญ่ให้ใช้เงิน ถ้าบริหารดี ครึ่งปีแรกจะเป็นฐานที่มั่นคงให้ครึ่งปีหลัง ความรัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์จะต้องการการคุยกันจริงจัง ไม่ใช่คุยผ่านๆ บางคู่จะเริ่มพูดถึงอนาคต บ้าน งาน งานเงิน หรือรูปแบบชีวิตที่ต้องปรับ ถ้าเลี่ยงการคุย ความอึดอัดจะสะสม คนโสด ครึ่งปีแรกอาจมีคนเข้ามา แต่ยังไม่ใช่คนที่ชัดเจน เป็นช่วงเรียนรู้ใจตัวเองมากกว่าการผูกมัด ครึ่งปีหลังคือช่วงที่เมถุนจะเห็นผลจากการเลือก การงาน งานจะเริ่มขยับ โอกาสใหม่จะชัดเจนขึ้น โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับออนไลน์ การเจรจา หรือเครือข่าย ใครที่กล้าตัดสินใจในช่วงกลางปี ปลายปีจะเห็นผลลัพธ์ชัด ทั้งในแง่ตำแหน่งและความมั่นคง แต่ต้องระวังการรับงานเกินตัว เมถุนปีนี้ไม่เหมาะกับการทำทุกอย่างคนเดียว ต้องรู้จักแบ่งงานและพึ่งพาทีม การเงิน ครึ่งปีหลัง การเงินดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มีโอกาสได้เงินก้อน โบนัส หรือรายได้เสริมจากความสามารถพิเศษ แต่ยิ่งเงินเข้า ยิ่งต้องวางแผน เพราะปลายปีมีเกณฑ์ใช้เงินก้อนใหญ่ เช่น การลงทุน การซ่อมแซมบ้าน หรือช่วยเหลือคนในครอบครัว ความรัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์จะนิ่งขึ้น ถ้าผ่านครึ่งปีแรกมาได้ ครึ่งปีหลังคือช่วงของความเข้าใจ บางคู่จะตัดสินใจจริงจัง ย้ายที่อยู่ หรือวางแผนอนาคตร่วมกัน คนโสด ครึ่งปีหลังมีเกณฑ์พบคนที่คุยรู้เรื่อง เข้าใจวิธีคิด และไม่เร่งเร้า ความรักปีนี้ไม่ใช่ความหวือหวา แต่เป็นความสบายใจ สุขภาพและใจ ปี สองพันยี่สิบหก เมถุนต้องดูแลระบบประสาท การพักผ่อน และความเครียดจากความคิด อย่าปล่อยให้สมองทำงานตลอดเวลา การอยู่เงียบๆ การเดิน หรือการตัดโซเชียลเป็นช่วงๆ จะช่วยได้มาก สรุป คำแนะนำราศีเมถุน ปี สองพันยี่สิบหก ปีนี้ไม่ใช่ปีของการวิ่งเร็ว แต่เป็นปีของการเลือกทางให้ถูก พูดให้น้อยลง คิดให้นิ่งขึ้น และฟังเสียงข้างในมากขึ้น ถ้าคุณเลือกในสิ่งที่สอดคล้องกับตัวเอง ปี สองพันยี่สิบหก จะไม่ใช่ปีที่เหนื่อย แต่จะเป็นปีที่ชัด